ทำไมถึงถ่ายมุมนี้
แบบว่า มัน
ทำไมถ่ายมุมนี้ช้าช้าคิดแล้วก็พูดเลย
เพราะจะได้เห็นหน้าคนได้ชัดๆครับ
นี่เนี่ย อันเนี้ยเหรอ ใช่ไหม
ก็
ที่เราถ่ายใช่ไหม
จะได้เห็นวิวข้างนอกด้วยครับ
ทำไมถ่ายมุมนี้
ไม่ได้ไม่เหมือนมันได้แตกต่างจากการถ่ายรูปแบบธรรมดา
ทำไมถ่ายมุมนี้
แต่ว่าไม่ได้เห็นวิวรอบๆด้วย
โอเค ไอ้เบอร์5เป็นตากล้องนะทีมนี้ เพราะว่าไอ้ที่ตอบไปอาจจะตอบมั่วแต่ดันตอบโดน ที่บอกว่าทำไมถ่ายมุมนี้เพราะอยากให้เห็นหน้าครับ มันตอบแม่งโคตร simple เลย ถ้ามึงคิดออกมาจากหัวแวบแรกที่มึงพูดนะ ชีวิตคุณจะมีอะไรดีๆอีกเยอะ อย่าซับซ้อน ถ้าเป็นสิ่งที่ดีพูดเลย คุณซับซ้อนแต่เมื่อคุณกำลังจะทำร้ายคนอื่นคุณต้องซับซ้อนเมื่อไหร่ที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี คุณ present ออกมา ทำไมถึงถ่ายมุมนี้อ๋ออยากเห็นหน้าครับเออว่ะ เนอะ ทำไมถ่ายมุมนี้อ๋อมุมแตกต่างครับแม่งมีเป็นร้อยเป็นพันมุม คนเป็นตากล้องมันต้องรู้ว่าถ่ายเพื่ออะไรนึกออกปะ ถ่ายเพื่ออะไรอย่างงี้นึกออกปะ
ครับ
เพื่อความชัวร์นะ อยากให้ถ่ายรูป อยากให้ถ่ายครูต่าย อยากให้ถ่ายครูต่าย ด้วยเหตุผลของเรา
ไอ้ไปไหนแล้ว
ทำไมถึงถ่ายมุมนี้ทำไมถึงถ่ายภาพนี้ออกมา
ก็ จะได้เห็นผู้คนกับ ธรรมชาติข้างนอกครับ
แล้วถ้าอาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากเห็นธรรมชาติอ่ะไปถ่ายเอาใหม่ ทำไมถ่ายมุมนี้
ก็จะได้เห็นหน้าครูได้ชัดครับ
การสื่อสารด้วยภาพคืออะไร ใครรู้บ้าง ใครรู้ยกมือตอบเลยนะการสื่อสารด้วยภาพคืออะไร ที่ตัวเองเข้าใจอ่ะการสื่อสารด้วยภาพคืออะไร
แสดงให้รู้ครับ
แจ้งให้รู้ถึง
สมมติเราคนใบ้พูดไม่ได้เขาจะแสดงนิ้วเป็นพวกคำอะไรพวกนี้ครับ
อะไรนะ
เขาแสดงนิ้วเป็นพวกคำอะไรพวกนี้ครับ
การสื่อสารด้วยภาพนะ แสดงนิ้วด้วยคำ
อ๋อเป็นสัญลักษณ์เป็นภาพ
อ๋อ
ก็จะแสดงอาการของคนที่แบบว่าดีใจหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะถ่ายรูปไว้
สื่อสารด้วยภาพก็ แบบเห็นภาพก็จะรู้สึก ธรรมชาติรู้สึกจินตนาการเองนะ
แบบเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอะไรเป็นรูปนี้รูปนี้อะไรอย่างงี้
เป็นแสดงถึงความรู้สึกครับ ความรู้สึกดีใจ
ไอ้นี่ เป็นคนเขียนบท เพราะว่าตะกี้ตอบว่าไงนะสื่อสารด้วยภาพคืออะไรนะ
คือ ให้ ความรู้สึกให้ เห็นก็รู้สึกเลยว่า เป็นยังไง
โอเค ไอ้เบอร์3เนี่ย มันจะเด่นเรื่องความรู้สึกคนอย่าง Facebook เนี้ยชอบมากเลยนะไอ้มุก Facebook อ่ะครูเล่น Facebook อ่ะมันคือความตลกมันคือความเขาเรียกว่าคือมันจริงไงครูเล่น Facebook จริงครูต่ายก็ดูดิ ตั้งแต่นั่งเนี่ย คอหักไปแล้ว ยังไม่เงยเลย มันคือเอาพยายามเอาตรงนี้ใส่เข้าไป นะ โอเค ถ่ายภาพไอ้นู่นไอ้นี่ถ่ายภาพ
ครับ
สื่อสารด้วยภาพ เวลาถ่ายคือ มีอะไรเป็นเกณฑ์
ความรู้สึกของคนที่โดนถ่ายครับ
ความรู้สึกของคนถ่าย ถ่ายออกมาแล้วต้องสื่อสารได้
ครับ
ใช่ไหม อย่างเช่นถ่ายแต่กล้องเมื่อกี้เพื่อ อะไร
เพื่อให้รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ครับ
โอเค ต่อไปก็ ต่อไปลอง เอาเบอร์3ลงมา คิดเรื่องสั้นๆตรงเนี้ยคิดเลยว่าจะทำอะไรกันในห้องนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราว1 ถึง 10
คิดเป็นเรื่องเลย
1 ถึง 10ใช้สูตร1 ถึง 10จำสูตร1 ถึง 10ได้ไหม อ่ะ อธิบายสูตร1 ถึง 10
1 ถึง 3ปูเรื่อง4 ถึง 7ความมัน
yes
8 ถึง 10บทสรุป
อ่ะคิดเรื่องขึ้นมาในนี้